อัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink นะคะ เมื่อคืนค่ะ เห็นพี่จีซูกับโรเซ่สองสาวค่ะควงกันไปดูหนังอีกแล้ว ซึ่งคราวนี้พี่จีซูค่ะ เธอน่าจะไปทั้งดูหนังแล้วก็ไปให้กำลังใจนะคะ คุณคิมจงซู ที่เคยเล่น Snowdrop ด้วยกันนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็รับบทเป็นคุณลุงภารโรงด้วยนะคะ ก็เห็นเขาค่ะมีบทในหนังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน เรียกว่าครอบครัว Snowdrop ค่ะ น่ารักกันตลอดเลยนะคะ มีอะไรก็ไปให้กำลังใจกันเสมอเนาะ แล้วก็พี่จีซูค่ะก็ยังมีการควงน้องแชงนะคะไปดูหนังเรื่องนี้อีกด้วย ซึ่งนะคะก็มีคนค่ะไปจับสังเกตว่า เอ๊ะ สีผมของโรเซ่ค่ะ เปลี่ยนไปหรือเปล่า คือเป็นสีผมเดิมนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เติมโคน หรือว่าเป็นการปรับลุคแบบใหม่นะคะ เป็นแบบนี้เป็นอีกทรงหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ยังว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ใกล้จะ comeback แล้วใช่ไหมก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนลุคเป็นลุคใหม่ๆ ก็อาจจะเป็นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมคงจะต้องลองเดากันดูเอาเองนะคะ แล้วก็ส่วนข่าวถัดมาค่ะ เห็นเขามีการลือๆกันนะคะว่าสาวๆ Blackpink ค่ะ น่าจะได้งานพรีเซนเตอร์ชิ้นใหม่ ตอนนี้ค่ะเขาก็เลยเดากันไปนะว่ามันน่าจะเป็นขนมอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นแบบว่าได้ทั้งวงหรือว่าเป็นงานเดี่ยว เพราะว่าตอนนี้ค่ะ เท่าที่เคยเห็นความเคลื่อนไหวนะ คือ Magnum ค่ะ ก็เคยมีการโพสต์นะถึงน้องลิซ่าด้วยเหมือนกันนะคะ ในขณะเดียวกันก็ทาง Magnum Official เองเนี่ยก็มีการมากดติดตาม IG ของ Blackpink ทั้ง 4 คนแล้ว รวมไปถึงก็มีการไปกดติดตาม Blackpink ที่เป็น Official อีกด้วยBlink นะคะก็น่าจะต้องนะคะมีการเตรียมตังเอาไว้ให้ดีค่ะ แล้วก็รอรับน้ำตาลเพิ่มอีกแล้วละมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจนะว่าจะใช่หรือเปล่า แต่ว่ามันก็อาจจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวเนาะเหมือนกับตอนคิดแคทก็เป็นได้ค่ะ เพราะว่าข่าวที่แล้วเนี่ยอยู่ๆก็มาแบบว่าเราก็ไม่รู้มาก่อนนะคะ ยังไงก็เตรียมตัวให้ไวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วกระป๋องลายน้องลิซ่าเนี่ยต้องบอกว่าก็หายากอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะแอดก็เอาข่าวอัปเดตมาฝากแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า